ชุดดิ่งกระดิ่งแมวเหมียวนะคะ หนูไม่นอนตากแดดกันเนี่ยนอนตากแดด อันนี้วัวน้ำเงินนะคะ คนที่กำลังเดินลงมานี่น่าจะเป็น แม่ส้มจี๊ดนะหูเขาจะเขียนติดไว้นะคะ ส้มจี๊ดสอจอ เป็นหนูน้อยสอจอ แล้วก็คนที่เดินตามมาหนูครามนะคะ เขียนติดหูไว้ แล้วคนที่นอนตรงนั้นก็วัวน้ำเงินกับหนูม่วงนะคะสองคนนี้เป็นผู้ชายนะคะ อันนี้เป็นคุณแม่ นะคะคุณแม่ตัวจี๊ดตัวมัมตัวมันดาสองคอก อันนี้หนูครามคอกที่สองนะคะ อายุ4 เดือน เดี๋ยววันที่25หนูก็ไปทำหมันแล้วนะคะ เดี๋ยวตัวผู้รอให้ครบ10 เดือนก่อนนะคะ ทำหมันตัวผู้เพราะว่าเขาจะได้ไม่ ทรมานนะคะ เวลาเขาติดสัตว์นะเขาจะทรมานมากนะคะ สองคอกพอแล้วนะคะ ตอนนี้มี8ตัว <laughs> อันนี้หนูน้อย วัวน้ำเงิน อันนี้ rare item นะคะ เหลืออยู่ตัวเดียวนะคะจริงปกติเราจะมีอยู่2ตัวอีกตัวหนึ่งโดน ไอ้บล็อกบล็อกนะคะ จัดการไปแล้วนะคะ ต้องระวังนะคะ ถ้าหมาดุนะ หมาขาวไม่ทำนะคะ หมาดำนะทำนะคะ หมาไม่เหมือนกันนะ อย่างหมาขาวพี่แพนด้านี่น่ารักนะคะ เขาพูดรู้เรื่อง โอเค วันนี้เด็กๆ บ๊ายบายไปก่อนนะคะ วันนี้ฝากความน่ารักให้พี่ๆทุกคนได้ชมนะคะ ติดตามนะคะ หนูได้ที่เพจวัยชะลอนะคะ เพจวัยชะลอไม่มีเพจวัยชะลอนั้นจะขายอสังหาริมทรัพย์นะคะ ขายบ้านขายที่ดินนะคะ ติดตามหนูได้ที่ช่องนะคะ ช่อง YouTube นะคะวัยชะลอ